มื้อนี้ไปย้อนผักกาดน้อยมาจากสวนที่ปลูกไว้ มันขึ้นหลายเนี่ยค่ะ ต้นกำลังน้อยกำลังพอดีกินกับลาบกับแจ่วแซ่บ มันกำลังนิ่มกำลังงาม ไปเก็บมาไปย้อนมาแล้วก็เด็ดฮากเด็ดโคนมันออกหมด
ล้างสี่ห้าน้ำจนมันสะอาดนะคะ
เอามาปะไว้ให้มันยุบจักหน่อยแล้วสิมาคั้นส้มผัก สิคั้นส้มผักแบบง่ายๆ แบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาคั้นแต่สมัยก่อนมาพู้นแหละ ตั้งแต่สมัยมื้อยังน้อยเฮียนกับย่าเพิ่นพาคั้นมาเนาะ โอเคค่ะ แล้วมาเบิ่งกันว่า
นี่ค่ะ เมื่อผักของเฮามันยุบลงแหน่แล้วนะคะ ส่วนผสมมันก็สิมีข้าวนะ ผักเฮามีอยู่สามกะละมัง อันนี้ข้าวเฮาก็สิใส่ประมาณ เนี่ยค่ะ ใหญ่กว่ากำปั้นอยู่หน่อยนึง แล้วก็ไปแช่น้ำนะคะ มีเกลือค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ อันนี้แช่น้ำเย็นธรรมดานะคะ แล้วเฮาก็สิบี้ให้ข้าวมันแตกนะ แช่ไว้จักหน่อยนึง เมื่อข้าวมันแตกแล้วนะคะ เฮาก็สิแช่ปะไว้ บัดนี้ผักกาดของเฮานี่นะคะ สิเอาเกลือลงโรยไว้เลยค่ะ บ่ต้องโรยหลายๆ เพราะว่าย้านมันเค็ม ประมาณซามละยุบนี่แหละค่ะ เมื่อเฮาเอาเกลือใส่แล้วนะคะ เฮาสิมาลงมาคั้นในกันนี่แหละ แต่ว่าย้านมันล้นซาม เฮาสิคั้นไปเทื่อละซามซะก่อนนะคะ สิค่อยๆ ซาวไปจั่งซี้ล่ะค่ะ พอผักเฮามันยุบลงแล้วนะคะ เฮาก็สิเอาจากซามนี้มาลง เอามาลงใส่แล้วก็คั้นต่อไปนะคะ คั้นต่อไปจนผักมันเข้ากัน แล้วก็เอาทั้งสามซามนั่นล่ะมาใส่นำกันนี่แหละนะคะ เฮาก็สิเอามาใส่นำกัน แล้วก็คั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ คั้นเฮ็ดมือเบาๆ เนี่ย บ่ต้องคั้นแฮงหลาย เพราะว่าผักกาดมันน้อย ถ้าเฮาคั้นไปหลาย มันก็สิหักสิขาดไปหมดนะคะ เฮาก็สิค่อยคั้น คั้นอันนั้นไปนะคะ เมื่อมันยุบแล้วเฮาก็สิเอามาใส่โฮมกันหมดทั้งสามซามนั่นแหละค่ะ ก็มาใส่โฮมกันนี่แหละ แล้วก็คั้นไปเรื่อยๆ นะคะ เวลาเฮาคั้นไปคั้นไปแล้วมันก็สิมีน้ำออกมาจั่งซี้แหละ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ เฮาคั้นไปนี่เฮาได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งจักหน้อย น้ำมันเนี่ย คือเวลาเฮาซีมนี่สิให้มันได้รสประมาณ จั่ง คือบ่ให้มันเค็มนะคะ มันก็สิประมาณนี้ เมื่อเฮาซีมแล้ว เห็นว่ามันบ่เค็มแล้ว ถ้ามันเค็มนะ เฮาก็ต้องเติมน้ำนะคะ อันนี้มันพอดีแล้ว อันนี้ข้าวที่เฮาแช่น้ำนะคะ เอาน้ำออกแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเอาข้าวนี้มาใส่ ใส่ประมาณนี้ แล้วเฮาก็สิซาวให้มันเข้ากัน ก็เป็นว่าแล้วนะคะ คันแม่นอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็เอากดลงแล้วก็เอาใบตองมาปิดไว้เนาะ อันนี้เฮาสิหาขวดใส่ไว้นะคะ นะ ขวดเฮาล้างสะอาดแล้ว อันให้มันแห้งแล้วเฮาก็มาใส่ไว้ นี่ค่ะ เฮาก็สิได้สองขวด ขวดหนึ่งเกือบเต็ม คันสิใส่ขวดเดียวก็ใส่บ่ได้นะคะ เพราะมันก็ล้นก็เหลือ ก็เลยแบ่งเป็นสองขวดนะ เฮาก็ได้สองขวด แล้วก็มื้อนี้วันที่ 16 นะคะ ก็ประมาณ 3 มื้อก็สิได้กิน โอเคค่ะ 3 มื้อแล้วมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง นี่ค่ะ ส้มผักที่เฮ็ดไปเมื่อ 3 มื้อที่แล้ว มื้อนี้สีมันก็เปลี่ยนไป อยากเป็นสีอันนี้แล้ว แต่ว่าอยู่นี่มันอากาศเย็นนะคะ 3 คืนนี้ยังบ่เป็นค่ะ ยังพอแต่เป็นปะแล่มหน่อยหนึ่ง แต่ก็อยากเอามาเปิดให้เบิ่ง เพราะว่าเอามากินกับข้าวเหนียวแล้วเมื่อกี้นี้ มันก็แซ่บอยู่ มันยังบ่ได้ส้มนะคะ แต่คิดฮอดบ้านเฮา คันแม่นได้อันปิ้งปลานางเนาะ กินกับ โอ้ย แซ่บหลาย หอมๆ โอเคค่ะ แล้วพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ